เราจะรู้สึกดีถ้าอยู่กับเพื่อนที่ซื่อสัตย์ ไม่แทงข้างหลัง
เราจะรู้สึกสบายใจ ถ้ามีลูกน้องที่ซื่อสัตย์ไม่ทุจริตในหน้าที่
เราจะรู้สึกอุ่นใจ ถ้าอยู่กับเจ้านายที่ซื่อสัตย์ไม่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย
เราจะรู้สึกมั่นใจ หากหุ้นส่วนธุรกิจที่เราทำด้วยนั้นมีความซื่อสัตย์
เราจะรู้สึกสบายใจไร้กังวล ถ้าคนที่เรารักซื่อสัตย์กับเรา
ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไข สุจริตโปร่งใส ต่อต้านการทุจริต มหาวิทยาลัย มหาสารคาม